คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อึ๊บ
การอะไรโทษแต่ว่าไงก็
เอามาเมื่อกี้
เอาเลย
มึงผิดนะเนี่ยมึงไอ้เหี้ยมึงรับปาก
เอาได้วะ เดี๋ยวจ้างเปิดให้
บริโทษแต่ว่าไม่โทษแต่วันศุกร์
ว่าจะมา
มันจะเป็นอยู่
จ้างเปิดให้กันนิ่ง
เป็นดิ
เปิดหายางงามเลย
ๆเหมือนเดิม
นั่งรถทัวร์เมื่อครับ
เต็งต่ำ200
แล้วมาก็ไม่ได้ไปวันนี้
น่าจะ
ยังไม่เดิมให้นิ่งๆ
ขอให้รถมึงระเบิด
ลงไป
ของเฮานี่ล่ะ
เนี่ยช่วงนี้
อ้าวแตกแล้วมีป่ะ
แตกมันสิระเบิดติ
แหละ
แตกแม่ง
เออมาได้มาจากไหนวะแตกแตก
มึงไม่มารับวันนี้แม่งขอให้รถมึงระเบิดตาย
เอ้าจะบอกฉัน เอ๊ะ ว่าเห็นสุดเปิดใหม่อยู่
นะจ้างเปิดแล้วนะนิ่งยัง
เอาเปิดน่าจะเปิดเองไปเลย
แต่ยัง
ยัง
เปิดเดิมเลยนะจ้างเปิด
หาวัด
ใช่ไหม
ห้าสามเอียว
อ่า
โอ้โห
สี่ไม่เอาเอาเสร็จเลย
ก็
แล้วทำไม
ยังดีนะยังมีนี่กันไว้
สีไม่เป็น
<laughs> 53หนูกันยุติ
5 3เอี่ยวไม่มีสี่ไม่มีสอง
เอาไป
เอาไปเริ่ม200
นะ
โอ้ขาดทุนตัวนี้
200 เอาไป
สาม
ไม่ดีเลย
นะ
บอกไป
มีคนล็อกประตู
อยากกินโต๊ะมาม่า
ไม่ได้ออก
โถเขาเลยหาสินี่ อ่ะ
ก็ล็อกก่อนก็ล็อกอันนั้นน่ะ ไม่มีใครออกไม่ล็อกอะไร
อืม
ออกอะไรหรอก
อีโบหลอกไป
โอ้โห
โอ้
อืม
เอาได้ไหม
เดี๋ยวเราก็ปล่อยนิดหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เจ๊ชอบออกต่ำนะดูเจ๊ใหญ่เขย่า
บ่อ่ะ
เจ๊ใหญ่เขย่านี่ชอบนะ
ขึ้นมาแข่งจุดโทษ ไปเฮ็ดมาหนึ่งเบิดใส่
เดี๋ยวนะแต่ 63ด้วย
แอลกอฮอล์อะไร
63เต็งสาม นี่ตัดท้าเลย
เรียนเลย
ตอนนั้นเต็งสามเต็งหกเออเต็งเอี่ยว <laughs> เอา63เอี่ยวหรือเปล่า
อืม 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 อีก500 200นิ่งนะ
เดี๋ยว43กับ42
อืม
เอาหกเอียวไปเปิด เอ้า63เอียวเต็มเครื่องแล้วทีนี้
6 3เอี่ยวใส่
เออ เอาละ
กินยังไง
โอ้กินแล้วใจแล้วเนาะ
ไป
<laughs> นั่งไงยัง
จะมาสิมา ได้เป็นก่อน500เต็งหาเอา
เอามาให้แน่นอน
เต็งต่ำ
เนาะ
เอาไหมถึงตาม500ออกมา
เอา
ของผม1,000
เอา1,000มีเต็งหาหา
1,000ของผม
ยังเต็งหาเลย
บ่เอา
อันนี้หกไปอันนี้หกนะเต็งหกไป
500
เออไปไป
400
อันนี้เท่าไหร่
สองต่ำ
อันนี้เอาทอนมา100
สามต่ำ
อันนี้ใครเต็งเอี่ยวเนี่ย200
ไปเต็งเอียว
ของหนู
เดี๋ยวทอนมา100
ทอน100
ทอนมา100
ได้ 400
เออ
สามต่ำเอา
อันนี้ของผม3,000
อันนี้สามซื่อ
เออแมนเต็งสามซื่อๆแหละของข่อย
หก สามซื่อ1,000 บาท
นะ
นี่ถือวันนี้ 63เนี่ย
คือ
2,000 บาท
อันนี้2,000เนี่ย
2,000เลย เอาไป เด้อ
นะ
โอ้ยังลงมาบาทเดียวจ่ายอย่างเดียว
เถ้าแก่สวนยางคนเต็งหกยังถือเพิ่นอยู่เลยนะ
โอ้
เสียงสนั่น
หลังหอดคนเดียวโคราช
เสียงนิ่มอยู่แล้ว
เปลี่ยนได้ได้ดีเลย
นี่ฮะ
เป็นยัง
54 52 42
ไปห้าต่ำไม่ไหน
เต็งสี่
กักว่ะ
สี่ไม่มีนะ
สี่สามตัวจ้ะ
ก็สี่ต่ำ
ที่ทำตัวเด้
สี่ต่ำอ่ะเอาไหม
นี่มันดังอีกแล้วนี่แนวนี่
เอ้า542เต็มเครื่องอีกแล้ว
542 54ก็ถือ43มากิน
542เต็มเครื่องอีกแล้ว กินที่ละตั้มมาเจ้าสินางโจ้เหีย
11 อ่านยังอ่านอยู่10
เจ้าตกใจข่อยว่าบอกของข่อยถือ
11
อันนี้เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะผม
ของข่อยถือเบิดน่ะ
นี่ขึ้นบ้านก่อนนะผม
เออเอาวันนี้
ใจเพิ่นมา
จ่ายวันนี้
543ใบ
แมน
หาสองถือว่าไง
ถือเบิด542
อ้าว
มา
อันนี้นะ
เอา
เออมา
ไม่ได้บ่
เบิร์ดจังไหนหาซองนี่เดี๋ยวเจ้าคือว่าใจ
อันนี้ห้า
ใส่หาซองจะไป
นี่ดิ
อ่ะอันนี้ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันถือเบิร์ดได้เนี่ย
อ่ะแทงห้า
เอา
อันนี้เอามาพี่เอามาพี่เจ้าสิยืดไปยังเต็งหาของข่อย
เออ แล้วว่าแทงห้าแล้ว
อยู่ได้ อยู่ได้เขา
ยืนไม่
นี่
ก็บอก
ข่อยบ่
เต็งซี่วะเนี่ย
ยืนไป
บ่เอาติเฮ้ย
เต็งซี่เต็งซี่อีก2,000เต็งซี่อีก 2,000
เป็นสี่ 2,000เป็นสี่
ยังยืนไปเขาก็บอก
มานี่
เอาสมมติ
โอเค
ตัวจริงว่าใจแพ้ไปนะถึงลงของ
มันว่า โอ้
เออ
แข้งเหรอ
ของข่อยสามกับสี่เฮ้ยก็บ่เอาตัว
เปิด
ไปมาลง
อ้าวเขาเสียแต่ย่างงามมัน
ของข่อยสามกับสี่ข่อยได้บ่เอาตัว
เอา
11 เจวันนี้เนาะดีสูงกับว่าสูง
หมุนสักหมุนสักหมุน เนาะ
ขาดทุนซ้ำ
มาให้แดกกันติบัดนี้
ขาดทุน
พูด
มาแดก
4,000
ไปแหลกน้ำผู้ใดพูด
น้ำข่อยเนี่ย หนึ่งสองสาม
ขาดทุน4,000 โอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
้
โอ้ป้า
ขาดทุน 4,000
โอ้ป้า
หนักไปที่ป้าเลย
เดี๋ยวหาพันเลยดิ
ป้า
ถ้าป้ามาเอง
มันต้องยัดเลย
ป้ามาเองมาเนี่ย
ย่างเป็นราคาอยู่บ่ปีน
ขาดทุน 4,000
ไปเดี๋ยวป้าว่า ป้าว่าป้าว่า
วันนี้แท้หาหกสูงแท้
หกสาม
เอาไปในแม่นี่ก็มันสิเพิ่มบาทหนึ่ง
หกสี่ สี่สาม
เราก็ไปว่า
61ยังสองยังได้เสียมือหลาย
เอานัดเต็งหกนะ เต็งหกหกสูงไป
โอเค ต่ำ
โอ้ ฝ่ายแผนกจ่าย
ต่ำ
แผนกจ่ายจ่ายอย่างเดียว
เพราะว่าอ่านว่าเนี่ย
ว่าดอก
อ่านมา
เอาเปิด
65มาแล้ว
แม
11
นั่น11 บาทกินงามบาท
่ เอี่ยวเฮามาแล้ว200นะครับเอี่ยวเรา
แหม 6ไปไหนวะ
200
เกี่ยว200ไปจ่ายเข้าไป
ตอนมา 600นี่วะเอาแล้วนะจ๊ะมั้ย
มีอยู่ 500
จ่ายเข้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ออก 11สองตารวดเลยยายเจ
ห่วย
ฝีมือแต่ว่า
เฮ็ดยังไงอก11บ่ได้กินเอาอีกเลย11
ได้ โอ้ขัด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 
เนาะ
ใครอยู่รอดตายตอนนี้
ออกอีกได้เทื่อหนึ่งอก11บ่ได้จ่ายบ่ได้กินเลย
ใครอยู่รอดตายว่ายัดบ่ติดเขาแต่ว่ามาหกนี่แม่นทางออกเมื่อกี้
มันต้องออกตัว เอาอีกบ่11
โอ้ย
ไปแล้วก็โมแม่จักหน่อย
มาแรกมา
อืม
หนักว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปแทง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 ได้แทงได้แทงได้
เอาเนาะ เอา
แดกว่าปะ
อ๋อ
เต็งสี่
สองใบเหรอ
นี่
แดกว่าหาเราสองใบจะไปแดกคุณไหม
สี่ห้าตัวต่อแล้วค่อยว่า
หกสี่ สี่เอี่ยว
ป้าเราจะหาพันค่ะค่ะ11ขึ้นมาเลย
ชดเชยให้กันสี่ต่ำแต่ว่า
อืม
หกสี่
อุ้ยสองเอียวมานี่
สี่ต่ำ
6 4ใส่สีตามสบาย
สี่ต่ำ
สองเอียวเลย
สามบาทดิ
ผมว่าต้องมีสี่นะตัวหนึ่ง
ใช่สิ
ห้า 5,500สองตัว
สี่สอง
สี่ต่ำพันหนึ่ง นิ่งนะ
ตามนี้มา ต้องมีสี่แล้วค่อยยืดกินกำไรก่อน
ไม่ดีหรอกมันมี
เอ้าหาสี่เอียว
สี่สองนี่มาเต็มตีนแล้ว
เอาละ
กำลังคิดว่าหาสี่เอี่ยวหา
อย่าแทงร้อยถูกเว้ย
เต็มเต็มยัง
สี่เอี่ยวอี
เอาละ
เดี๋ยวข่อยมาอีกแล้วเดี๋ยวข่อยมาอีกแล้ว
จะลงสองเอียวเอาก่อน
อ๋อเออเนาะ
จะลงสองเอียวค่อยลงเอามาลงสี่สอง
แม่นบ่
โอ้ฟังเสียวันนี้หูเลยมันต้องมาตัวเก่าแน่
คอยว่า หาสี่เอี่ยวแม่นเป็น
แม่นเป๊ะนั่นแหละเจ้ากระจายเป๊ะวันนี้
สามใบ
สี่ 3,000
มา2,000ของไป
เอา ไป
เอาทีละของเจ้าเต็ง1,000
ไปอีก
ใช่ไหมวะ
1,000 4,000 บาท
4,000 มาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
สี่เอานี่ข่อยยืดต่ำไปเต็งต่ำ1,000
2,000
เอาไป
2,000
หาสี่สามใบ
1,500
1,800 1,500
1,500นี่แบ่ง 500 เนี่ย
ยังแก้ใบนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามใบ
แก้ใบนั่น
1,500
1,500
ถูกต้อง
ยังสามใบคือ1,500
ให้แย่ส่วน
อ๋อ
สี่
หาสี่
รวมเบิดบ่
ห้าเนาะ
หาสี่
รวมเบิดบ่
เออ
สี่ห้าสามใบก็ได้1,500
สามใบกับ1,500ตัวละใบละ500
3 4 12
หาสี่
1,500รวมทุนเอาแล้วแต่เจ้าเอาซะนะ
ห้าสี่
หาสี่
อ๋ออ๋อหาสี่บ่
ห้าสี่
เออ
ห้าสี่ก็ได้1,500ตัวเนาะสามใบโอ้ย
อ๋อ เออแม่นแม่นแม่น นึกว่าสี่
โอ้
เงี้ยเบื่อแล้ว
ตัวนี้สี่ใบ
โอ้เบอร์เราพอเลย
เบื่อก่อนจะมืออีกแล้วมัน
2,500
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้า
อ๋อครบว่าเนี่ย
เนี่ย
ครบ
มีอย่างกันเนาะ ถูกต้อง
ไป
ถือ1,200ได้มันสี่ต่ำมัน
ก่อนนึกว่าสี่เรา ก่อนก็งงเนาะ
แต่ชีวิตมากเขาก็บอกเป็น
ถึกแล้วนะเจ๊
จำถึงเด็กแต่ว่าเอาถืออยู่ในใจของกระบุ้งมันไม่สิบ่เคยเยอะ
โอเค เดี๋ยวเพิ่นเรียก
ปล่อย
เดี๋ยวนั่นไผ
เนี่ยเนาะเจ้ามือเพิ่นเรียกเนี่ยนะ
ได้บ่ถือป้านไผสิกะเอาเงินลงมาจกเก็บเงิน
เจ้ามือเพิ่นเรียกเนี่ย
ใช่
อันนี้เพิ่นเรียก
เอ้าไผได้เงินได้ก็มันนั่นติ
อันนี้เพิ่นเรียก
เอาผู้ใดสิเรียกให้ก็เรียกให้แน่
บ่มีดอก
หนึ่งสอง
ก็ถ้าสิแทงเบิดแบ่งพันได้นั่น
สี่ หกแปด
ฝ่ามือเอามายังหรอ
เอาไปแทงอยู่
เปล่าเสียติ
แทงเบิดพันแล้วฝ่ามือ
ไป
เสียงดังแล้ว
ปากเสียงดังเลย ตัวเองมันดีบ่เสียงดังกับเมียตัวเอง
บ่แม่น เสียง
โอ้
เขย่าบ่หันไหม
ยังว่าเสียงดังกับเมีย
เขย่าบ่หัน
มันเนาะมันเนี่ย
มันมา6 3เอียวได้ตอนนั้น
ข้อยกำลังมาสีเหลืองในใจ
6 3 6เอียว
เป๊ะ
น้ำยาขาเชื่อมัน ไม่กับอีหลา เกียนุดมันนี่ติ
เต็งสาม
อีโบมันเที่ยวไปทำไม
เกียนุกเกียนุก
ทำไมเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวตัวเจ๊นุกหน่อย
ไป
ผมให้ได้ฟังเสียงเตือน
จัดไปเลย
อ้าว แทงไปไหนเขาไม่ได้ตัวเบิด
เป็นเยี่ยวไป
เดียว
เที่ยวไปเที่ยวไป
อืมอืม
นี่นี่นี่ นี่นี่
พอสเตย์
หกเดียว หกสูง
อันนี้กัก43
สาม
ไป
ลงทุนให้เต็งต่ำพัน
เออ ไป หกมันไม่มีแน่
นี่
อ้าว 63 เต็ง3ถูกหมดแหละทีนี้
หาหกสูง
เอาละค่อย ได้เต็มเต็มแล้ว
35 35เอาไปทำไม 35
กักคืนให้เขากักคืน
35ไปทำไม
เอานี่ก่อน
สามพันอยู่เลย
อันนี้ก็2,000
542ให้กินไป
กัก2,000
2,000อันนี้ติง2,000เนี่ย63ด้วย
หกสาม
63 500
อันนี้จะบ่ได้เมาเหรอ
3,000ก็คือ
พันเนาะ
ไม่ได้เอา
500เลย3,000
สองใบ
หกสูง หกสูง
605 โล
500
เนี่ยได้หรอ
500ก็1,500 1,500มีทอน500ไหม
เอาได้ขึ้นเหรอ
ไปเด็ก
เออให้เอาไป มีอะไรไหมครบแล้วนะ
มีอีกไหมครบหรือยัง ครบแล้วมั้ง
ครบหมดแล้วแหละ
เหียเสียงผมเลย
อยากถือกันหาหกสูง63นี่ถือเสย
แต่ก่อนออก63เยอะเลย มาอีกแล้ว63อีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
ขั้นมันมาวิ่งก็หาซีเดียว
ได้ไหมเจ๊
ผมถือมาตรงกันแล้วมัน
เอาแดงมาฟ้า
อ๋ออย่างมาขายเลย
เดี๋ยว
โอ้ยไปไกลปะ
ลมพัด
ขอยลมพัดไปไกล
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวมือในปิวมาอยู่ไกลกันเดี๋ยวมันนะ
หกสาม
เออมาไปข้างหลังเลย
หนึ่งสองสามสี่
ทีมกันมันเหลือแล้วก็
หกสี่
แล้วก็น้ำหาเลย
หกสามหกสี่สี่สาม
ข้างหลังก็จะปิว
ไป
ลง643 เนี่ยแหละ
ไปใหญ่กับว่าธรรมดาแต่ไหน
นิ่งแล้วบ่นิ่งแล้วบ่
ของคอยเนาะ
ง่ายฟ้า ง่ายครับ
เดียว
บอกว่าโอ้มีหกเขามีหกอีกอะไม่กินเขาแล้ว
ตี
เออ
จะเสียอย่างสิตกมาม่า ไป อยู่ไปเด้อ
ของหนู
เดี๋ยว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 ค่อยเอาขึ้นเนี่ย
เออ
ส่วนมาของของมัน
53ข่อยว่ามาหา
ของหนูนี่สามนี่
นี่ละ 53 54 5 นี่ละ
นี่ของหนู แล้วก็นี่ของหนู
เดี๋ยวข่อยบ่จับดีกว่า
มัน
แบบนี้นะ
เออ
แบบนี้นะหนึ่งสองสามสามคันนี้นะไปอยู่หกสูงไปเปิด
ได้
สูงบ่
แมน
สามใบนี่บ่2,000บ่เอามาใส่สามต่ำ2,000มาใส่สามต่ำ
แมน เนี่ย
เออ
นี่อยู่นี่ครับ
ใส่สามต่ำ
โอเค
อืม
53ตัว
เนาะ
อืม
มีสามต่ำ
โอ้โดน4-2 500
สอง
สี่สองชั้น
ครบแล้วกันกินแต่เดียวพอมี
อย่างนี้
เออ
เท่าไหร่
2,000
2,000
อืม
1,000
ผมเบิดแล้วนะ
1,400
ผมเบิดเลยเห็น
4 4 16 1,600ตัวนี้4,000
4,000
โอเค
มีอย่างอีกบ่ไปเนี่ยบ่มีอย่างแล้วเนาะ
เวิร์ด
มันบ่มีอย่างแล้วทั้งนั้นเนาะ
นี่ของหนูเอาไปมา
เออ 4-2 คอยเดี๋ยวไป
เอาเดี๋ยวทางพุ่น
กระจายแต่ทานออกของบ้าน
500เนาะ
แม่นแล้ว
สองสามพันลงทุนบ่
3,000ลงทุน
จากว่า
ครับบ่บัดนี้
ครับว่า <laughs> มีสี่อยู่ตัวหนึ่ง
สองตัววันนี้เมื่อกี้นี่442เลย
4-2-2
ได้แม่เจ๊
มัน 42บ่
2 2
หรือว่า442
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มานับเงินใบแท้ เป็น
ของเนาะ
คน
แยก
แหม
ที่ว่า
แยกให้เจ๊ได้ไหม
นับเงินของ 1 2 3
เห็นบ่ เอาแก้สวนยางเพิ่นจอบบ่อนแล้ววันนี้ เพิ่นรอบ่อนแล้วเราแก้สวนยาง ก็มาทางนั้นนะ
เต้นยังสิมันจะมีสามนะ
ทางคนว่า
เอาน้ำเจ้าเนี่ย53 63
นะ
ไป2,000นะเต็งสามเลย
นะโอเคเอา
53 63เต็งสาม
ว่า
สองน้ำก็เลยเดี๋ยวเบิ้งให้ข่อยเด้อ
นะ เออเนี่ยต้องหา
ไม่ไหวแม่ถือช่วงสวมแน่
สามใส่สูง
แม่ทำงานอยู่
ห้าสามมีหกมีแต่มามักสามเนี่ยสามต้องยัดตัวนี้
ใจเย็นๆ
สูงหกสูง หก
ของหนูกับของมัน
เรียบร้อย อันนี้ว่าจะมือ
บ่อ่านดอกต้องดอก
ห้าสาม ห้าหกเอาแค่นั้นแหละ นี่ลงทุนเอาลงทุนให้พัน เห็นว่าพอลงทุนอีก
มีสองเดียวแต่
11
โอ้โห
11
63แม่63มันมีเลย
63
ของหนู 63
เดี๋ยวก่อนมันจะใบ700
ห่วย63เต็งหกตัวนั้น
อืม
เรียบร้อยเจ้า ข่อยลง63เต็งหก
นี่
อีหล่าเข้าห้องน้ำบ่ล้างติ
เป็นหก2,000
คือบ่ล้าง
นี่ ติ่ง
ล้างแล้วบัดนี้บ่ต้องไปเด้อ
แม่นถือแล้วบ่
ยามเหี่ยวแล้วก็ล้าง
ถือแล้วสิได้มากินยังบ่
เดี๋ยวมา
เจ้าไปข้างนอก
อะไรขึ้นกันนะ
ห้ามเข้ามาอีกนะ
เดี๋ยวยังมือจะบาทกัน เป็นสาม2,000เนาะ
แม่น
เอา2,000
เออ63อีก500
เดี๋ยวอันนี้เพิ่นก่อน อันนี้สองใบ1,200 1,200แล้วก็
63 500
หกสาม 500 3,000ทุน
อืม
อ่ะไป
โอ้ผู้ดำมั้ง
โอ้